มีคำกล่าวว่าคนเรามีหมอประจำตัวสองคน หมอคนแรกคือขาซ้าย และหมออีกคนคือขาขวา คนที่เดินวันละ สองถึงสาม กิโลเมตรเป็นประจำ จะลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคอ้วน และเป็นหวัดน้อยลง จริงหรือไม่ เรามาดูกันครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการความรู้สู่ความสุข รายการที่จะนำเอาแง่คิดที่น่าสนใจ เพิ่มพูนความรู้เพื่อส่งเสริมการใช้ชีวิต เพื่อความสุขของทุกคนในครอบครัว รายการวันนี้ อักษรตัวที่สองครับ คืออักษรอตัวที่สอง อออกกำลังกาย ผมจะนำเอาวิธีสร้างสุขด้วยการออกกำลังกาย ยาขนานเอกที่ทุกคนมีได้ ไว้ต่อต้านโรคต่างๆ มีคำกล่าวว่าคนเรามีหมอประจำตัวสองคนครับ หมอคนแรกคือขาซ้าย และหมออีกคนหนึ่งคือขาขวาของเรานี่เอง เพราะการออกกำลังกายช่วยให้ท่านพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บได้จริง ไม่เจ็บไม่ป่วยง่าย จึงไม่ต้อง ไปหาหมอรักษาตัวบ่อยๆนั่นเอง ดอกเตอร์ฮันส์ดิลผู้เขียนหนังสือ Health Power หรือพลังสุขภาพ หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กล่าวว่า คนที่เดิน สองถึงสาม กิโลเมตรเป็นประจำ จะลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ โรคมะเร็ง โรคเบาหวาน โรคอ้วน และเป็นหวัดน้อยลง เพราะการออกกำลังกายไม่เพียงแต่เสริมสร้างกล้ามเนื้อแขนขาเท่านั้น ยังทำให้กล้ามเนื้อหัวใจและปอดแข็งแรงอีกด้วย เรามองไม่เห็นอวัยวะภายในในร่างกายของเรา ก็เหมือนกับการที่เรามองไม่เห็นกล้ามเนื้อแขนขา แต่เมื่อคุณผู้ชมออกกำลังกายเป็นประจำ หัวใจของท่านจะแข็งแรงและสามารถสูบฉีดเลือดได้มากขึ้น อัตราการเต้นของหัวใจจะลดลง หัวใจของท่านจะเต้นช้าลง ถึง สิบ ครั้งต่อนาที ซึ่งก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ครั้งต่อวัน และมากกว่า ห้า ล้านครั้งต่อปี ใต้ผิวหนังของคนเรา มีกล้ามเนื้อกว่า หกร้อย มัดที่ทำให้ท่านเคลื่อนไหวได้ และหากไม่มีกล้ามเนื้อเหล่านี้ คงไม่สามารถพูด หัวเราะ เขียนหรือวิ่งได้ เมื่อออกกำลังกายและได้รับแสงแดดตอนเย็นร่างกายจะผลิตฮอร์โมนเมลาโทนิน ช่วยให้หลับได้สบายและหลับได้สนิท คนที่ออกกำลังกายมักจะจัดการกับความเครียดได้ดีครับ ร่างกายผลิตสารต้านความเครียดที่เรียกว่าเอนโดรฟิน ซึ่งช่วยให้คนเรารู้สึกมีความสุขและสงบมากขึ้น การเดินเพียง สามสิบ นาทีในแต่ละวันเกิดประโยชน์มากมาย เช่น ฟื้นฟูสภาพผิว ไม่ให้หย่อนคล้อย ปรับสมดุลของอารมณ์ ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยลดน้ำหนัก การไหลเวียนของเลือดดีขึ้น เสริมสร้างความแข็งแรงให้แก่กล้ามเนื้อและกระดูก จากข้อมูลของกรมอนามัย มหัศจรรย์แห่งการเดินบอกว่าเดินนาทีที่ หนึ่งถึงห้า สอง สาม ก้าวแรก จะกระตุ้นการปล่อยสารเคมีเพื่อเป็นเชื้อให้กับการเดิน ชีพจรจะเร่งขึ้นราว เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที กระตุ้นให้การไหลเวียนของเลือด และให้ความอบอุ่นแก่กล้ามเนื้อ ไขข้อที่ฝืดและตึงจะคลายตัวลง เพื่อให้การเคลื่อนไหวทำได้ง่ายขึ้น เมื่อคุณเคลื่อนที่ไปร่างกายจะเผาผลาญพลังงาน ห้า แคลอรี่ต่อนาที เดินนาทีที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ อุณหภูมิของร่างกายจะสูงขึ้น เหงื่อจะเริ่มออก เมื่อเส้นเลือดส่วนที่ใกล้กับผิวหนังขยายขึ้น จะเริ่มปลดปล่อยความร้อนออกมา เมื่อคุณเดินมากขึ้น การเผาผลาญพลังงานก็จะมากขึ้นไปจนถึง เจ็ด แคลอรี่ต่อนาที และหายใจเร็วขึ้น สารฮอร์โมนเช่น เอพิเนฟริน และกลูคากอน ก็จะเพิ่มเชื้อให้กับกล้ามเนื้อที่กำลังใช้งาน และก็จะถูกปลดปล่อยออกมาให้มากขึ้น เมื่อเดินนาทีที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น ผ่อนคลายเมื่อร่างกายลดความตึงเครียดลง เพราะสารเคมีที่ทำให้รู้สึกดี เช่นเอนโดรฟิน เพิ่มขึ้นในสมอง เมื่อไขมันถูกเผาผลาญมากขึ้น อินซูลินซึ่งช่วยสะสมไขมันก็จะลดลง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีสำหรับคนที่มีน้ำหนักเกินและที่เป็นโรคเบาหวานครับ เมื่อทราบข้อดีของการเดินเพียงครึ่งชั่วโมงในแต่ละวันแล้ว อย่าลืมออกมาเดินกันนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องการเดิน การว่ายน้ำ หรือการออกกำลังกายในรูปแบบอื่น ท่านก็จะได้รับประโยชน์เช่นกัน ถึงแม้ว่าการออกกำลังกาย มีแต่จะทำให้ท่านเหนื่อย บางคนไม่อยากออกกำลังกายเพราะไม่ชอบมีเหงื่อ แต่การมีเหงื่อนั้นนะครับ เมื่อเหงื่อไหลออกมาจะช่วยขับสารพิษต่างๆออกไปจากร่างกาย ขณะที่กำลังวิ่ง และเหนื่อยหอบและหายใจแทบไม่ทัน หรือเวลาที่ว่ายน้ำในระยะไกลๆ จะรู้สึกอ่อนล้า ความจริงการออกกำลังกายสร้างพลังงานครับ หลังจากออกกำลังกายสม่ำเสมอเพียงหนึ่งหรือสองสัปดาห์ ท่านก็จะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามากขึ้น อะไรเกิดขึ้น ถ้าไม่ออกกำลังกาย แน่นอนครับ จะมีผลตรงกันข้ามกับการออกกำลังกาย มีผลเสียต่อการทำงานของอวัยวะต่างๆของร่างกาย สมรรถภาพของร่างกายก็จะเสื่อม และเป็นสาเหตุของโรคหลายชนิด โดยเฉพาะในวัยกลางคนและในผู้สูงอายุ เช่น การทำงานของระบบประสาท ที่เห็นได้ชัดได้แก่ระบบทางเดินอาหาร ท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย ท้องผูกเป็นประจำ และมีอาการของโรคทางระบบประสาทอื่นๆ เช่น เป็นลมบ่อย เหงื่อออกตามฝ่ามือฝ่าเท้า ใจสั่น นอนไม่หลับ อย่างนี้เป็นต้น ทำให้หลอดเลือดหัวใจเสื่อมสภาพ หลอดเลือดต่างๆ เสียความยืดหยุ่น ไขมันก็จะไปพอกพูน ทำให้หลอดเลือดตีบ แคบ เกิดการอุดตันได้ง่าย โดยเฉพาะที่หัวใจครับ ถ้าเป็นมากก็จะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือเกิดการหัวใจวายได้ การขาดการออกกำลังกายนั้นทำให้ความดันโลหิตสูงมากกว่าผู้ที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ทำให้อ้วน เพราะการเผาผลาญพลังงานน้อยลง รูปร่างอ้วน ทำให้การเคลื่อนไหวไม่คล่องตัว มีผลเสียต่อการหายใจและการไหลเวียนของเลือด เหนื่อยง่าย ใจสั่น อย่างนี้เป็นต้น ความอ้วนเป็นสาเหตุของโรคอื่นๆ เช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจ โรคเบาหวานนั้นจะเป็นได้เร็วกว่าคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ทำให้ข้อต่อและกระดูกใช้งานน้อย จึงเสื่อมเร็ว ทำให้กระดูกบางลง เปราะแตกและก็หักง่าย เพียงออกกำลังกายวันละประมาณครึ่งชั่วโมง คุณผู้ชมก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด การออกกำลังกายที่ง่ายที่สุดคือการเดินครับ โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมาก เพียงรองเท้าผ้าใบคู่เดียวก็ออกเดินได้แล้ว ส่วนท่านที่ไม่ค่อยจะมีเวลา จะยืนแกว่งแขนอยู่กับที่ หรือจะก้าวขึ้นลงบันได หรือกล่องไม้ที่แข็งแรงก็ทำได้ ให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่งครับ เพียง สามสิบ นาทีก็จะได้ประโยชน์ เหมาะสำหรับท่านผู้สูงอายุ การเดินเป็นการออกกำลังกายที่ปลอดภัยที่สุดครับ หากท่านผู้ชมสนใจวิธีการออกกำลังกาย สนใจเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เชิญศึกษาจากบทเรียนขุมทรัพย์สุขภาพตามเว็บไซต์ข้างล่างนี้ และในรายการต่อไป เราจะพูดถึงอตัวที่สามครับ ออมฤตหรือประโยชน์ของน้ำเปล่า ที่เรามองข้าม อย่าพลาดชมนะครับ หากท่านสนใจดูแลสุขภาพ เรามีหนังสือ New Start คู่มือการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง บอกวิธีดูแลสุขภาพด้วยวิธีธรรมชาติ ฝึกปฏิบัติได้จริง อย่าลืมนะครับ อีเมลไปที่ที่อยู่ด้านล่างนี้ เรายินดีส่งให้ท่านฟรี หรือหากท่านมีข้อข้องใจประการใด เชิญส่งข้อความไปที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ความรู้สู่ความสุข และอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้เพื่อนและคนที่คุณรักได้ชมรายการนี้ ขอบคุณและพบกันใหม่ในรายการหน้า สวัสดีครับ